เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Maloch roaming ออกคริกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเกมมันจะตึงจะเปรี้ยขนาดไหนกัน ก่อนอื่นก็ออกเม็ดโรมมาก่อนนะครับ จะได้ลาคีเพื่อนได้ อันนี้เป็นการทำคลิปที่ไม่ได้เอาสาระใดๆเลยนะครับ เลยไม่มีการแนะนำ rune หรือ item ใดๆนะครับผม เพราะว่าเอาฮาล้วนๆ รีบเคลียร์เร็วเพื่อน โอ้ยโอ้ยไอเฟอร์บอลไอเฟอร์บี้ไป นี่แน่นี่แน่ส่งลูกมาตีกูเหรอ เอาคืนมั่ง เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ เอาคืนนิดหน่อยเองโห โห มันมากกว่า มันมี3ตัว มันขี้โกงอ่ะทุกคน เฮ้ยไปเติมเลือดไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ดิ โหเขาถอยแล้วว่า เฮ้ยป่าเขายังฟาร์มไม่เสร็จ ไปเวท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  โห เพื่อนมาทางนี้สิ อ้าวฟาร์มเสร็จแล้วเหรอ ไวจัง จัดไป1ปาด เฮ้ยใจเย็นลูกพี่ ลูกพี่ เฮ้ย น้องเฟอร์บอลขึ้นมาปิดแล้ววะ ถอยก่อนไหมเพื่อนๆ เฮ้ย หอกโดน บวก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  เอาอีกแล้วนะครับ โรมมิ่ง 250 บาท first blood เอาละเคลียร์คลิปเสร็จแล้วเตรียมได้กันนะเพื่อนๆ เฮ้ย ทุกคนตามมาตามมาตามข้าพเจ้ามา สลิมนี่มันหอกแม่นจริงๆเลยอย่างชอบ เฮ้ย ไอ้ตายไอ้ตายไอ้ตายโดนเฟอร์บี้ไล่ตบ การ gank ของทีมเรานี่แม่งสุดยอดจริงๆเลย ไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วรีเลือดรัวๆเลยเนี่ย Maloch ไปไปบวกต่อข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยอเลเซอร์นายอยู่ผิดที่ผิดทางแล้วล่ะตอนเนี้ย โหเขามี sprint เนี่ยทุกคนเขาวิ่งหนีได้อ่ะ เฮ้ยเอเลนดอนหลงทางเอเลนดอนหลงทาง โหนัวเหลือเกินบวกกันแต่ละ fight ปล่อยลูกมาตีกูจังเลยไอ้เฟอร์บอลเฟอร์บี้เนี่ย อ้าวล้มเฉย sniper ปริศนาสวยพี่สวยแตกหนึ่งครับ เลือดน้อยขอกลับไปเติมเลือดแป๊บนะทุกคน เอายังจะมีบวกต่อแล้วบวกก็บวก โอเคไม่กลับก็ได้บ้านอะบวกกันต่อ ลุย อ้าวสวัสดี Maloch skin สวยนะนาย โอ้โหยืนกันติดกันเป็นพืชอย่างงี้บวกสิครับรออะไร เอ้ยติดคอก โอ้ยเห็ดเวนเดินไม่ออกอ่ะมันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเห็ดมันติดซอกเห็ดอ่ะ โหอะไรเนี่ยตายเลย ตายเสร็จปุ๊บอะไรอะไรก็ดี เพื่อนคิวกันยับ เฮ้ยเสียใจ ข้ากลับมาแล้ว รอข้าด้วย โอ้โหโอ้โหน้องตายน้องตายน้องตายเอาเยอะ เอาวะรอดด้วยวะ โอ้โหจับอย่างงี้รอดยากละเฮ้ยแต่เราเป็น Maloch เราต้องเข้าใช่ไหมล่ะลุย มับเข้าให้หนึ่งปาด เฮ้ยจะทำอะไรมือปืนเราฮะเวเลสฮะ โอ้โหมุมสวยๆอย่างงี้โดดสิครับ ปาดสอง มีโดดสวนมีโดดสวน เฮ้ยเอาเรื่องจังอ่ะ แม่นจะจัด เอาละศึกดวล Maloch กันหน้าป้อมกันนี่แหละ นายมีป้อมของนายเรามีเอลสูของเรา ก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ปาดไปได้คิวแล้วไงต่อ ไม่รอดนะฮะทุกคน ผมนี่55ไม่เลวเลยครับจังหวะนี้ เอาละชิ้นต่อไปออกเป็นครินะครับตามที่เราตั้งใจไว้แต่แรกนะครับโรมมิ่งต้องมี damage
ว้าว
เดี๋ยวก็จะมีคนสงสัยว่าพี่ไม่ออกคีใหญ่อ่ะ พอดีพี่จะเอาความเร็วในการเคลื่อนที่ครับแล้วก็ตีไวแค่นั้นแหละ อยากสับไวๆ <laughs> นี่เกิดมาแล้วค่ะเรื่องบวกด่วนๆเลย ร่างกายต้องการปะทะสุดๆเคลียร์คลิปแป๊บหาตังหาตัง เฮ้ยโผล่บนเยอะอย่างงี้บวกครับบวกบวกบวกทุกคน เปิดแล้วลุยตามมาเพื่อน สวย เอาฮิวให้ทีนึง จะได้สดชื่นไว้บวกต่อกันนะ อ้าวมีคนเนียนเอามังกรนี่นะ อ้าวสวัสดี Maloch ฝั่งนู้นโอ้โหช็อกอย่างสวยโดน2ตัว ไม่ต้องกลัวเพื่อนๆเรามาแล้วเราค้ำให้เอง นี่ปาดสองปาดสองเจ็บไปดี เนี่ยแหละเขาเรียกว่าพลังมิตรภาพ หรือจริงๆก็หมาหมู่นั่นแหละ เอาละเราก็ต้องมาเคลียร์ creep กันบ้างนะครับผมโรมมิ่งก็ต้องกินต้องใช้กันบ้างนะ ตังน้อยเกินเศร้า เอาละเพื่อนๆเตรียมไดป้อมกันเลย ใจเย็นๆนะเดี๋ยวคีปมาก่อนเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบ เอาละคีปมาแล้วเต็มตัวระวัง go เหยียบสี่สวยพี่สวย ยืนรับภาพก็ยังไหวเนี่ยมาดิครับมาดิครับเพื่อนเรายังอยู่ไม่ครบเลย บวกกันเดือดขึ้น เพื่อนๆตีป้อมกันบ้างนะ เดี๋ยวจบไม่ได้เดี๋ยวฮาโดนสวน จะมาตีเพื่อนกูเหรอเอาไปหนึ่งปาด เฮ้ยคีบบนคีบบนลุยเพื่อนๆ อุ้ยใจเย็นใจเย็นเริ่มเจ็บแล้ว เฮ้ยเฟอร์บอลเฟอร์บอลไม่เอาไม่เอาเหตุ ถอยไปชิว โอ้โหรอดพอดีเลย กลับไปรีแป๊บเดี๋ยวมาใหม่กันนะทุกคน เอาละเดี๋ยวไปโซนให้เพื่อนก่อนนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เลี้ยวมาทางนี้เลย ลงล่างกันไปหมดเลย โอ้โห โดนจับขนาดนี้ไม่ตายก็น่าจะเลี้ยงไม่โตนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนถูกต้องไหมนะแครี่2ตัวไปปิดหลังเขานะ ใจเย็นนะขอเคลียร์คลิปก่อนเพื่อนๆ เอาแล้วบวกแล้วไม่รอกูเลย เดือดเกิน เข้ามาเลยครับคิไปเด500คิแตกรัวๆอันนี้คือโรมมิ่งนะฮะโรมมิ่งโรมมิ่งจริงๆโรมมิ่งแรงเลยตอนนี้ รีบๆมาเร็วเพื่อนๆจะขึ้นบ้านแล้วฮัลโหล มานี่เจ้าเด็กมอนเดเซอร์ ตีบ้าน โอ้ยโดนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ได้มีกันเวทโดนเฟอร์บอลตีแรงแรง ยังไม่กลับแล้วกันเพื่อนจะบวกเนี่ย เอาละร้อยเลี้ยวเปิดแล้วเราตามสิครับรออะไรคูลดาวเสร็จพอดีเป๊ะเลย ตามมาเพื่อนเปิดให้แล้วทุกคน โอ้โห ดูดกรอด10 ล้านตัว ก็ GG ไปนะครับสำหรับเกมนี้ ใครจะเล่นตามขอแนะนำไว้ว่าอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ สายนี้ต้องออกไว้เล่นกับเพื่อนเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเอาไปลงแรงหรืออะไรอาจจะโดนด่าได้นะ เพราะ Maloch สายเนี้ยค่อนข้างบางเลยนะ แต่เกมนี้ที่เห็นพี่ยืนได้ทั้งวันทั้งคืนนี่คือแบบเกมมันค่อนข้างนำนะ เพราะว่าบวก fight กันรัวๆเลย แล้วเราก็ชนะ fight รัวๆเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเรารับ damage ไปถึง 40% ด้วยกัน แล้วทำ damage ไปถึง 25% ถือว่าสูงมากเลยนะสำหรับตัวโรมมิ่งเนี่ยทำเยอะเกิน ไม่ควรทำตามนะครับ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ